โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า Piece Adventure Simulator กันนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมได้ ID สุดตึงมาจากคนดวงผมเองนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ก็ขอขายของก่อนละกันนะครับ REXIZ SHOP สำหรับใครที่อยากจะได้ไก่ตัน Blox Fruits นะครับทุกคนกดไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็จะมีไก่ตันขายนะครับก็มีกล่องสุ่มนะสำหรับใครที่ว่าตัวเองดวงโคตรดีนะครับแต่สำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองดวงอัปปีก็สามารถมาซื้อได้เลยนะก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าอันไหนมีขายไม่มีขายก็เลือกช็อปกันได้เลยโอ้ใช่มี item code ด้วยนะ แล้วก็มีบริการรับเติมรับฟาร์ม แล้วก็อะไรอะรับกด game pass game pass ก็มีหลาย map นะก็มีเช่น Blox Fruits King ถังกระสีแล้วก็ไอเมอเวนเจอร์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยเล่นนะช่างมันเถอะ เอาล่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเว็บไซต์นะครับ ก็มี Facebook Page ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็จะมีบริการเหมือนในเว็บเมื่อกี้แหละนะ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ลิ้งค์เพจกับลิงก์เว็บไซต์เนี่ยอยู่ล่างคลิปเลยนะครับ เอาล่ะ ซึ่ง ID นี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าของครบทุกอย่างนะเห็นเจ้าของ ID ก็เกิดว่าอย่างไงนะ ก็ถ้าของครบเนี่ยบอกเลยว่ารีวิวกันแบบจุกๆ แน่ๆนะครับนะ เริ่มจาก ID เนี่ยเป็น ID ที่ติด top board ด้วยนะครับนี่นะ ก็จะเป็น ID ของคนนี้เลยนะครับ อันดับที่ 7 นะครับนี่นะนี่นะ ซึ่งบอกแล้วว่าโคตรตึงแล้วก็ติดอะไรอะบอร์ดเงินด้วยปะถ้าจำไม่ผิดบอร์ดเงินบอร์ดเงินเขามีอยู่ 24 ล้านใช่ไหมบอร์ดเงินบอร์ดเงิน บอร์ดเงินบอร์ดเงินนะวะนี่ไงนี่ไงอันดับ6 6 36นะครับ แล้วก็เงินแดง เงินแดงเขาติดหรือเปล่าไม่ติดนะ เวลาเล่นนะครับ เวลาเล่นเขาน่าจะเล่นนานนะดูจากเวลาเนี่ยจะแบบนานมากนะครับ ขอดูเป็นสถิติก่อนละกันนะครับ100 ชั่วโมงนะครับ100 กว่าชั่วโมงผมว่าติดนะ นี่ครับ อันดับที่ 24นะบอกแล้ว ID ที่โคตรจะตึงเลยนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวละครกันก่อนละกันนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปรีวิว map ไหนดีนะใช่ อันนี้คือสัตว์ขี่นะ ซึ่งโคตรตึงนะครับ เป็นเป็ดนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่ด่านนี้ละกันนะมันง่ายดีนะ อ่ะโอเคนะครับนะ ซึ่งบอกว่าอันนี้เนี่ยมิฮอคเนี่ยเลเวลถึง 94 เลยทีเดียว คือแบบโคตรโหดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูของในกระเป๋าแล้วเขาเป็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกว่าเป็นตัว secret ใช่ไหมทุกคนคือ โอ้ เก่งเจ๋งกันนั้นเจอสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็มีสัตว์เลี้ยง2ตัวนะ แล้วก็พวกนี้ก็มีนะครับอุ้ยมีแบบ เยอะนะ ของแต่งคือบอกเลยว่าอู้จุกๆนะครับ คือจุก แบบแน่นๆเลยนะไอดีนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองก่อนละกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมจะไม่รีวิวนะครับมิฮอกก่อนนะ นี่ เราจะไล่มาทีละตัวเริ่มจากลูฟี่ก่อนเลยละกันนะครับนะ สวมใส่อ้าวอ๋อเขาใส่ไม่อยู่เหรอ โอเคงั้นก็ขออนุญาตใส่ละกันนะ เป็นตัวละครหลักนะ โอเค อันนี้ก็เป็นลูฟี่นะครับ skill แรก แล้วก็ skill ที่2นะครับ skill ที่3นะครับ เพราะว่าตัวละครเกมนี้มันเยอะนะก็ถ้าอยากดูก็ลอง slow ภาพเองแล้วกันนะครับนะต้อง รีบๆหน่อยแล้วกันนะผมก็เกรงใจแหละนะเอาเขามาก็ รีบๆมา รีวิวให้เสร็จแล้วกันนะครับนะก็จะไปเล่นต่อนะ โอเค skill นี่คือดามินะครับนะซึ่งบอกเลยว่าผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตเจ้าของ ID นะครับผมขออนุญาตเอาไอ้ปากเป็ดนี่ออกนะซึ่งแม่งอุบาทนะครับส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นแม่งโคตรอุบาทเลยนะครับ ก็ขออนุญาตเอาปากเป็ดออกก่อนละกันนะครับนะ เดี๋ยวสายใหม่นะโอเค อ่ะ skill แรก skill Q skill E skill R แล้วก็ skill T นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยก็เป็นอูซบนะครับ โอเคอุซบนะ skill แรก โอ้ skill E เดี๋ยวรอ skill มัน cooldown แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอ๋อก็ว่าอยู่นี่ไงเขามี game pass อันนี้เป็นการตีอัตโนมัติซึ่งผมขอปิดก่อนละกันนะครับเพราะว่าผมต้องรอ skill นะอ่ะรอ skill เมื่อกี้ R ใช่ไหม skill R ในการปาระเบิดนะครับ skill T skill T ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะตัวต่อไปนะครับเป็นตัว ที่มันเป็นลูกน้องของสโมเกอร์ซึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับนะ ตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้จากการลง raid หาได้จากการซื้อใน raid นะครับมีร้านค้า raid อยู่นะ โอเค skill แรก skill E yes zigzag skill R เย้อย่างล้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวรอ ulti แป๊บนึงนะโอเคอันนี้คือ skill T นะครับ อู้ damage แบบจุกๆโอเค ต่อไปนะครับเป็นอาบิดาอาบิโดชื่ออะไรวะลืมชื่อช่างมันเถอะนะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็สามารถหาได้จาก raid เหมือนกันนะครับ skill Q ไม่โดนช่างมันนะครับ skill E skill R เดี๋ยว ulti ขอ reset ตัวละครแล้วกันนะมันรีปะวะถ้า reset น่าจะรีนะ ulti มา skill ulti นะครับ skill T จี โอเคนะครับต่อไปเป็น อันนี้เป็น โคบี้ใช่ไหมเป็นตัวระดับ secret นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าหายังไงนะครับนะ โอเค skill Q skill E โอเคต่อไปเป็น skill R นะครับ เจ๊โคตึงตึงจ้าตึงจ้า ถือว่าเป็นไอที่โคตรแจ่มเลยนะครับนะ ต่อไปเป็นชอปเปอร์นะครับ skill Q ว้าว ต่อไปเป็น skill E skill R ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ รอ skill R แป๊บหนึ่งนะครับ skill R โอ้ดุดันไม่เกรงใจใคร กล้ามโตๆนะครับ skill T อุ้ย อันนี้ใหญ่กว่า โอ้ Jesus <laughs> โอเค ต่อไปนะครับ เป็นโรบินนั่นเองนะครับ อ่ะ skill Q
ไอ้สัส
อุ้ยเหี้ยหักคอ โอ้ หักคอเลยอ่ะพี่ โหดเกิน ต่อไป skill E นะครับ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย น่ากลัวชิบหายเลย skill R โอ้ เอามือมาตบนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น skill T นะครับ ulti อู้ทุบหลังหักพอดีชิบหาย อู้ซ้ำด้วย เชี่ย หลังหักนั่นแหละ ต่อไปเป็นอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ ผมจำชื่อ <laughs> ไม่ได้จริงๆครับตอนนี้ใครรู้ก็บอกกันได้นะครับ ผมจำไม่ได้จริงๆนะ อ่ะ skill Q โอ้ skill E อะไรอะเลื่อยเหรอ skill R หมุนไอ้น้อง โอ้ยต้องรอ ulti แล้ว อ่ะ ต่อไปเป็น skill T ulti นั่นเองนะครับ โห เชี่ย กูโคตรกาก กูใช้ไม่โดน <laughs> กากเกินนะครับ อ่ะช่างมันเถอะเอ้ยเดี๋ยวกดผิด เอ้ยไหนก็ดูแล้วไหนเขาไปแล้วบ้างวะ โคตรโหด ตึง โอเค ต่อไปเป็นบลูคนั่นเองนะอุ้ยเชี่ยขายตั้งหลายตัว <laughs> โอเคต่อไปเป็นบลูคนั่นเองนะครับ อ่ะ skill Q ทิ่มมาไปตัวแตก skill E ทิ่มรัวๆ skill R พุ่งเข้าไปฟัน เฮ้ยนึกว่าไอ้นี่ นึกว่าเทนนิสสึ คล้ายๆอยู่นะตัวเนี้ยเอ้ย เฮ้ยชอบท่าเดินว่ะเท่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 โอเคต่อไปเป็น ulti นะครับ skill T โอ้อันนอโคตรเท่ วัยรุ่น taste ดีจะจัดนะครับโอเคต่อไปเป็นลูฟี่เกียร์2นั่นเองนะครับแล้วมันโคละตัวกันนะอย่าหลงนะครับมันโคละตัวกันนะ อ่ะ skill Q skill E skill R เจ็ด โคตรตึงแต่ ulti ก็รอนานดีอะ โอเคมาอันนี้ skill T นะครับ หุย หมัดเน้นๆนะครับ โอเคครับต่อไปเป็น แฟงกลี่นั่นเองนะครับ skill แรก skill E เอ้ย skill Q นะครับหลงแล้วกูแต่ไปเป็น skill E ปืนนะครับ กาด skill R พ่นไฟหรือเปล่า burn burn อู้ ต่อไปเป็น skill T นะครับ หุย เยส ก็เฉยๆตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะต่อไปเป็นซันจินะครับ โอเค skill Q อ้าว <laughs> ช่างมันเถอะ skill E skill R ผมอาจจะว่ามีติดติดขัดขัดหน่อยเพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่าผมแปลไทยก็อาจจะเป็นการหลงปุ่มกันมากนะครับนะ ต่อไปเป็นเดี๋ยว ulti ยังไม่มารอแป๊บนึงนะครับ โอเคมา ulti จะมาแล้วทุกคน จุ๊บ หมุนตูมาไอ้น้องเนาะ ก็เป็นตัวละครที่เฉยๆเหมือนกันนะไม่ต่างกับแฟรงกี้เมื่อกี้เลย จะไปเป็นโซโล่นะครับก็อนุญาตขอถอดก่อนละกันนะครับนะ โอเค เดี๋ยวอ่ะใส่ยังวะใส่ใช่ไหมโอเค skill Q skill E skill R โว้ แอนิเมชันก็ไวเหลือเกินภาพไม่ทัน <laughs> แอนิเมชันก็หวั่นไหว โอเคมา ulti จะมาแล้วไหนดูซิ ulti มันจะแน่นเชียววะ หุย โอ้ ก็โอเค ทำไมหลังๆตัวละครเริ่มก่อยวะ <laughs> โอเคต่อไปเป็นอาลองนี่เองนะครับ นี่นะอาลองนะครับ เยเดอร์อาลองว่ะอ่ะ skill Q อะไรวะน่ะ skill E ตบตบ skill R เฮ้ยปาดาบไปว่ะทุกคนโคตรตึง ทำไม ulti เกมนี้มันทำไมมันถึงไม่รี เท่าแบบ skill ธรรมดามันต้องรอเนาะคือมันเสียเวลาคือมันแบบมันไม่ต่อเนื่องนะครับทุกคนนะ อ่ะโอเคมา ulti มาแล้ว เกตโคตรตึงแต่ก็อย่างที่บอกครับหลังๆเริ่มก่อยแล้วหลังๆ skill เริ่มไม่เท่แต่ว่าเริ่มแล้วเราเริ่มใกล้ตัวแบบว่า ตึงๆแล้วเริ่มแล้วเริ่มใกล้แล้วอันนี้คือบาร์กี้นะครับ skill Q skill E โอ้ เป็นรถเหรอ skill R ปั่นไปนางไอ้ท่าเดินเท่นี่เราเนี่ย โอเคต่อไปเป็น skill T นะครับ ulti อู้ปืนใหญ่ มาเรามาใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วทุกคน สโมเกอร์ก่อนนะสโมเกอร์ก่อนเอ้ยแต่สโมเกอร์ก็เลเวลเยอะนะ50กว่าเลยนะอู้ไม่ธรรมดานี่ skill Q นะครับ skill E skill R การหมุนนะครับ โอเคซึ่งระหว่างรอ ulti ก็เรามาดูก่อนว่าเขามีอะไรมั่งนะครับ โอ้มียา2ขวดอันนี้อะไรมีกระเป๋าเอาได้ดูแล้วเนาะ มีอะไรให้ยังไม่ดู quest เขาก็น่าจะทำหมดแล้วล่ะ อะไรบ้างอะ buff ก็เป็น ID ระดับ top เซิร์ฟก็จะไม่โหดได้ไงทุกคนจริงบ่ อ่ะ มาแล้ว ulti ไอ้น้อง โอเค อ่ะ เอาละเราเข้ามาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรานั่นก็คือมิฮอค ตาเหี่ยวเลเวล 94 นั่นเองนะครับ เยดโดโคเติง อ่ะ skill Q ไม่เดี๋ยว ระดับมิฮอคแล้ว เราก็ต้องไปลองด่านสุดท้ายใช่ไหมทุกคนเพื่อความตึงนะครับเพื่อความตึงว่ามิฮอคเนี่ยเลเวล 94 เนี่ยมันก็เก่งเจ๋งอ่ะกันเชียวนะ โอเค skill Q หลบไปก่อนหนึ่งเต็ป skill E เอาเว้ยทุบไม่โดน เอาโดนเฉยช่างมันเถอะนะครับต่อไปเป็น skill R ปาดรัวๆแล้วก็โดดฟันหนึ่งที แล้วก็ skill T ulti ปาดรัวๆปิดฉากแบบสวยๆนะครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับนะซึ่งบอกว่า ID นี้เนี่ยก็น่าจะมีครบทุกอย่าง ก็น่าจะมีครบทุกอย่างในเกมเลยนะครับ คือแบบน่าจะครบจริงๆแหละนะ ก็เห็นเจ้าของบอกว่าเขามีครบทุกอย่างเลยนะครับนะ แหมเป็น ID ที่สุดตึงจริงๆนะครับนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตใส่ของให้เขากลับก่อนนะครับ เกรงใจนะครับเขาใส่นี่ใช่ไหมอ่ะเขาใส่นี้นะ ส่วนไอตัวละครตรงนี้ เขาใส่อะไรมั่งวะ อ่ะโอเคก็ทำการใส่ตัวละครคืนให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ประมาณนี้เนาะเป็น ID ระดับ top เซิร์ฟนะครับ ก็จะว่า โหดตึงนะครับ เอาล่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับนะ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู